สวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกันเหมือนเช่นเคยนะคะกับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทาง cme.me ค่ะวันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 22 สิงหาคม 2564 สำหรับสีมงคลวันนี้จะเป็นสีม่วงสีเทาแล้วก็สีชมพูที่จะเสริมในเรื่องของการงานนะคะให้มีความมั่นคงให้มีความราบรื่นแล้วก็ทำอะไรก็แล้วแต่ก็จะได้ดั่งใจปกครองบริวารได้ดีนะคะสำหรับสีเขียวสีแดงแล้วก็สีดำค่ะเราเน้นเรื่องการเงินเน้นเรื่องโชคลาภนะคะโดยเฉพาะใครก็แล้วแต่ที่จะต้องมีการต่อรองเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ในเรื่องของเครื่องประดับนำโชคค่ะก็จะเป็นพลอยสีแดงเช่นทับทิมเป็นนิลแล้วก็เป็นเพชรนะคะเรียกว่าเครื่องประดับเหล่านี้จะนำโชคนำความเป็นมงคลให้กับเราเลยสำหรับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในรอบสัปดาห์นี้ค่ะก็จะเป็นพระพรหมหลวงพ่อทันใจนะคะแล้วก็หลวงพ่อปานวัดบางโคนมนะคะที่ทุกท่านสามารถจะทำการสักการะขอพรในเรื่องต่างๆได้อย่างดีเลยสำหรับคนที่เกิดในเดือนสิงหาคมหรือเกิดในวันนี้นะคะและเราต้องการทำบุญวันเกิดเพื่อเสริมดวงนะคะก็ขอให้เน้นในเรื่องของการสมทบทุนสร้างสาธารณประโยชน์นะคะเช่นโรงเรียนก็ได้โรงพยาบาลก็ได้นะคะอันนี้จะเป็นอานิสงส์นะให้เรามีชีวิตที่มั่นคงยั่งยืนค่ะข้อสำคัญจะมีบริวารที่ดีไม่ดื้อดึงกับเราด้วยนะคะส่วนอาหารค่ะที่เราจะใส่บาตรหรือจะถวายสังฆทานเลี้ยงพระนะคะก็ขอให้ มีส่วนผสมของพืชที่มีหัวอยู่ใต้ดินเช่นเผือกมันนะคะอันนี้จะเป็นเคล็ดค่ะให้เรามีความร่ำรวยมีกินเหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้นะคะแล้วก็ไม่อับจน มาถึงเมื่อวานกันสักนิดค่ะว่าตัวเลขที่วางไว้เป็นอย่างไรบ้างในรอบ 17.30 น.เนี่ยเลขที่ออกคือ 525 แล้วก็ 99 นะคะรอบนี้ตัวเน้นเลข 9 เข้ามาใน2ตัวล่างนะคะแต่ว่ามาเบิ้ลเลยส่วนในรอบ 18.30 น.เนี่ยเลขที่ออกคือ 157 แล้วก็ 94 รอบนี้ค่ะเป็นของสายวิ่งค่ะตัวเน้นเลข 1 เข้ามาในหลักร้อยบน แล้วในรอบ 19.30 น.นะเลขที่ออกคือ 486 แล้วก็ 78 รอบนี้นะตัวเน้นเลข 7 ค่ะมาหลัก 10 ล่างนะคะแล้วก็ยังเข้ามาในชุดจับคู่ด้วยนะคะเพราะว่าชุดจับคู่เนี่ยมี 78 เป็นตัวตรงของ2ตัวล่างเลยทีเดียว อย่าลืมนะใครรับทรัพย์รับโชคกันนะคะก็ขอให้แบ่งปันเล็กๆน้อยๆเก็บค่อยๆเก็บค่อยๆสะสมไว้สำหรับการทำบุญสุนทานให้กับตัวเองด้วยเช่นกันนะคะมาถึงช่วงของการวางตัวเลขเด่นประจำวันอาทิตย์ที่ 22 สิงหาคม 2564 กันค่ะในช่วงเวลา 17.30 น.ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข 7 เลข 1 เลข 4 เลข 9 เลข 5 แล้วก็เลข 8 ค่ะเน้นไว้ที่เลข 7 กับเลข 1 นะสำหรับชุดจับคู่ 70 72 73 76 01 21 31 แล้วก็ 61ส่วนในช่วงเวลา 18.30 น.ชุดวินเลขที่วางไว้ให้นะคะก็จะเป็นเลข 9 เลข 1 เลข 0 เลข 8 เลข 7 แล้วก็เลข 3 เน้นไว้ที่เลข 9 กับเลข 1 ค่ะสำหรับชุดจับคู่นะ 92 94 95 96 214 151 แล้วก็ 61 นะคะ มาถึงช่วงเวลา 19.30 น.ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข 1 เลข 3 เลข 0 เลข 6 เลข 2 แล้วก็เลข 9 ตัวเน้นค่ะเราจะเน้นไปที่เลข 1 กับเลข 3 นะสำหรับชุดจับคู่ค่ะ 1 4 1 5 1 7 1 8 4 3 5 3 7 3 แล้วก็ 83 อันนี้เป็นทั้ง 3 ช่วงเวลาของวันอาทิตย์ที่ 22 สิงหาเลยนะคะ ท้ายรายการค่ะอาจารย์รักก็ขอให้ทุกคนนะคะร่ำรวยขอให้ทุกคนเฮงเฮงปังปังข้อสำคัญขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะแล้วพรุ่งนี้มาพบกันใหม่ค่ะกับรายการเลขเด็ดประจำวันกับอาจารย์รักทางช่องทาง cme.me วันนี้อาจารย์รักขอลาทุกท่านไปก่อนและขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีค่ะ